เช้ามื้อนี้ก็ออกหาเฮ็ดงานอย่างดีดาคือเก่าค่ะพี่น้อง ความสุขหาง่ายๆจากรอบโตเลยพี่น้อง แค่มัดเห็นผักเกษตรข้างทางมัดก็มีความสุขแล้วจ้า เห็นหมากกระถินงามๆข้างทางบ่ได้เป็นอันจะต้องเบรกล้อลากทันที <laughs> มื้อนี้เก็บไปอย่างเต็มที่เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงจะไปแกะเม็ดกัน หลายคนก็สิงงเด้ว่ามัดมีความสุขได้แบบใดเนี่ย ขี่รถไปแบบนี้ตากแดดเหลี่ยมมาบๆ นี่เด้จ้าพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นมัดก็จะพ้อชาวเกษตรกรปลูกนั่นปลูกนี่ มัดก็จะจอดแวะเข้าไปชม แวะเข้าไปถามเพิ่น มื้อนี้มัดก็มาพ้อสวนมะเขือเทศพี่น้อง งามงาม มาสะออนว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด ตัดภาพมาที่ตอนแลงละบัดทีนี้ โอ้ ข้ามขั้นตอนจักหน่อย มื้อนี้มัดบ่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าหยังพี่น้องฮู้บ่ มัดเป็นสีสิบ่มีแฮงจ้า โตหุ่มๆเนาะค่ะ เอเนอร์จีบ่มีเลย แฟนเลยบอกว่าบ่ต้องไลฟ์สดดอก พักผ่อน พักผ่อน โอเค โอเค บ่ไลฟ์ก็ได้ ปะเฮาไปหดผักพะนะ บัดทีนี้พี่น้องละเบิ่ง คนสีสิเป็นไข้ โตหึมๆเด้อนี่พี่น้อง <laughs> มากลแปลงปลูกผักพี่น้อง แฟนบอกว่า อะไรของเธอเนี่ย บอกให้พักผ่อน <laughs> ละเบิ่งว่าทีนี้พี่น้อง ตาอยากหัวค่ะ ตากลายเป็นว่าบ่ไลฟ์สดย้อนว่าเป็นไข้ แต่ว่ามาปลูกผักได้เสย เอา หมู่เจ้าว่าจั่งใด บักเสาวรสก็หล่นอยู่สองหน่วย ก็เลยเอามาแบ่งกันกินกับหลานจ้า พอให้มันซื่นขึ้นมาจักหน่อย เหมือนจะเป็นไข้อยู่ก็จริง แต่ว่ามัดนอนตั้งแต่เที่ยงจนฮอด 4 โมงแลงแล้วจ้าพี่น้อง คันสิให้อยู่ซื่อๆก็อยู่บ่เป็นอีก ก็เลยว่าเอาพอเฮ็ดได้อยู่ มาจับๆบายๆจักหน่อย แฟนมัดบอกว่าลุงสิให้มันไลฟ์สดสักกะดี <laughs> ยากกูอีกแล้ว ว่าติว่า <laughs> เขาคือสิคิดในใจจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าออกมาบ่ได้เด้ ห้ามจ่มจ้า มัดก็มาชวนปลูกไว้นี่ล่ะพี่น้อง เหลืออยู่เหลือกินก็จั่งได้ขาย มื้อนี้มัดจะปลูกเป็นผักกาดกับผักหอมป้อม ได้เลือดพ่อมาบ่มีผิดเลยพี่น้อง ในความมักย่องและก็มักยาก จริงๆซื้อกินก็ได้ แต่ว่าบ่ซื้อจ้า มักปลูก ปลูกก็ปลูกหลายพร้อมจ้า ยากคนเบิดเฮือน <laughs> เรียบร้อยนะคะ หว่านเม็ดผักแล้วแล้ว มัดก็ไปเอาเฟียงจ้า เฟียงก็อยู่นานี่ล่ะ ขี่มอไซค์ลงมาเอา เอาจักสองหอบพี่น้อง เอาไปใส่แปลงละหอบ แล้วก็มายาย ยาย ยาย บ่ต้องยายหนาหลายปานใด ขอแค่ว่าปกแดด ให้ความชุ่มชื้นมันยังอยู่ในแปลง อันดินมันจั่งสิบ่ได้แห้งหลาย เรียบร้อยก็ไปลากจูงสายซอยกันจ้ะ สายนี่ก็มีความยาวประมาณ 200 เมตรมั้งพี่น้อง ที่ว่าสูบมาจากสระน้ำอยู่ที่นา ก็จะมาซอยกันดึง แล้วก็หดอ้อมสวนจ้ะพี่น้อง ตามเคยค่ะ มื้อนี้คนอื่นติดภารกิจตอนนี้ มื้อนี้มีแต่มัดกับแฟนสองคน เขามาซอยกันเฮ็ดสวน เฮ็ดกันไปซอยกันไป แล้วก็เถียงกันไปเด้อพี่น้อง มัดจะบอกอยู่ <laughs> ด้วยความที่ว่าแฟนมัดเพิ่นก็เป็นคนเมืองเนาะ บ่เคยเฮ็ดสวน ก็เถียงกันอยู่เบิดมื้อ นั่น สาดน้ำใส่เขาอีกแล้ว อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ บังเอิญ บังเอิญ บ่ได้ตั้งใจ <laughs> ผู้ใดสิไปบอกว่าตั้งใจแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ <laughs> บาดนี้ก็ลากจูงสายแล้วค่ะ หดอ้อมสวน จะบอกว่าหน้าที่หดสวนนี่ ญาติกันถือฝักบัว <laughs> แฟนมัดก็อยากถือ มัดก็อยากถือ ม่วนดีค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าเพลิดเพลินไปกับการฉีดน้ำ เอา เฮาก็ต้องหาความสุขจากรอบข้างของเฮาให้ได้เนาะ สมาชิกคนในบ้านเป็นเก้าเป็น 10 คน เป็นหยังคือมีแต่มัดกับแฟนกับพ่อกับแม่เขามาเฮ็ดสวนแม่นบ่จ้า เรื่องมันก็คือว่าคนอื่นเขาไปเฮ็ดงานที่หนักกว่านี้พี่น้อง งานไร่งานสวน ไร่อ้อยไร่มัน ส่วนมัดนี่ก็ ไปขายลอตเตอรี่ เลิกงานกลับมากะมาไลฟ์สด มาเฮ็ดคอนเทนต์ มาเฮ็ดหน้าที่ของตัวเอง แล้วกะมีหน้าที่ส่วนรวมก็คือตอนแลงนี่ล่ะจ้า มารับผิดชอบเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน หดน้ำ ปลูกผักไว้ถ้าอยู่ไว้ถ้ากิน เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปซัพพอร์ตแฮงพ่อกับแม่ปลูกอ้อยปลูกมัน ใช้เวลาในการเฮ็ดแปลงปลูกผักรวมหดน้ำกะประมาณเบ็ดเสร็จชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง บัดนี้ก็จะหาเลาะเก็บของในฮั้วในสวนไว้ถ้าไปอยู่ไปกินมื้อแลง มื้อนี้สิมาเก็บพริกหยวกไปจี่พี่น้อง แล้วก็เก็บพริกสดไว้ถ้าไปตำบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้า พอแต่ออกจากสวนเซอร์ไพรส์บักคักพี่น้อง มาอีกแล้ว เวียกมัดมาอีกแล้ว <laughs> บักพริกสองถาด เอา ปล่อยให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ <laughs> มื้อนี้มาแกะเม็ดกระถินซอยกัน แล้วมัดก็จะอาบน้ำเข้านอนละค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มัดแหน่เด้อจ้า